คลิปแรก สาม คู่เป็นฟุตบอลลีกไอร์แลนด์หมดเลยนะครับ เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าทั้งหมด แต่เริ่มที่เซนต์แพทริกอันดับ แปด ครับ จะเปิดบ้านเจอกับแชมร็อกอันดับ สาม เซนต์แพทริก ยี่สิบสี่ แต้มจากการชนะ หก เสมอ หก แพ้ สิบ เกมล่าสุด บุกเสมอกับร็อกเฮด้ามา ศูนย์ต่อศูนย์ นะครับแนวรุกเมสันเมเลีย เจมี่เลนนอน ลาฮิรีคีติงยืนกองหน้านะครับ ในขณะที่แชมร็อก สามสิบเอ็ด แต้มจากการชนะ แปด เสมอ เจ็ด แพ้ ห้า เกมล่าสุด บุกชนะร็อกเฮด้ามา สองต่อศูนย์ นะครับตัวหลักก็เกรแฮมบอลเก้ อารอนกรีน จอห์นนี่ เคนนี่นะครับฤดูกาลนี้เจอมาแล้ว สอง นัด เซนต์แพทริกเปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง บ้านแชมร็อกจบ สองสอง คู่นี้ก่อนเกม เขายังมองแชมร็อกบุกมาเป็นต่อครับ แต่อย่างที่บอกไปครับ เซนต์แพทริกเวลาเจอแชมร็อกไม่กลัวเลยครับ ยิ่งเกมนี้เล่นในบ้านครับ วัดใจเซนต์แพทริกเลยครับ พี่เจตมองว่ามีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับ คู่ต่อมาโบฮีเมียนอันดับ เจ็ด จะเปิดบ้านเจอกับเดอร์รี่ซิตี้รองจ่าฝูงโบฮีเมียน ยี่สิบสี่ แต้ม จากการชนะ เจ็ด เสมอ สาม แพ้ แปด เกมล่าสุดบุกแพ้วอเตอร์ฟอร์ด หนึ่งต่อสอง นะครับ ดีแลนคอนเนลลี่ ดาเรลรูนี่กองหน้ามาตินมิลเลอร์นะครับ เจอกับเดอร์รี่ สามสิบแปด แต้ม เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะกาเว สองศูนย์ นะครับ มิเชล ดัฟฟี่ แพทริกโฮแมน วิลเลียม แพทชิงนะครับ เจอกันมา สอง นัดฤดูกาลนี้บ้านใครบ้านมันคู่นี้ก่อนเขาก่อนเกม เขายังมองเดอร์รี่บุกมาเป็นต่อ แต่พี่เจดูแล้วครับมาเกมนี้เล่นในบ้านนะครับสำหรับโบฮีเมียนยังไงก็ head to head ก็บ่งบอกว่าบ้านใครบ้านมันครับ เกมแบบนี้วัดใจโบฮีเมียนในบ้านไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับ ปิดท้ายที่กาเวครับ อันดับ ห้า จะเปิดบ้านเจอกับร็อกเฮน่าอันดับ เก้า กาเว ยี่สิบเจ็ด แต้มจากการชนะ เจ็ด เสมอ หก แพ้ หก เกมล่าสุดบุกไปแพ้เดอร์รี่ซิตี้มา ศูนย์สอง นะครับ ดาวิดเฮอร์รี่ ออสเดอร์วิน เอ็ดเวิร์ด แมคคาทียืนกองหน้านะครับ ในขณะที่ร็อกเฮด้า สิบหก แต้มจากการชนะ สาม เสมอ เจ็ด แพ้ สิบ เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเซนต์แพทริกมา ศูนย์ศูนย์ นะครับ ดาริช แม็กเค มัตติวโอไบอัน อดัม ฟอร์ลี่ ยืน สาม แนวรุกนะครับ เจอมา สอง นัดฤดูกาลนี้กาเวไม่แพ้นะครับ ในบ้าน ศูนย์ศูนย์ เกมเยือนบุกชนะ สามสอง ก่อนเกมกาเวเป็นต่อกาเวเนี่ยฟอร์มแย่แพ้มา สอง เกมติดแต่ร็อกเฮด้าแย่กว่านะครับ หก นัดหลังสุดไม่ชนะครับ เสมอ สอง แพ้ถึง สี่ คู่แบบนี้วัดใจกาเวครับ พี่เจนมองว่ามีโอกาสสูงจะเปิดบ้านเบียดชนะเก็บ สาม แต้มนะครับ สรุป สาม คู่ในคลิปแรกชอบเจ้าบ้านหมดเลยนะครับ เซนต์แพทริก โบฮีเมียน และกาเวครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย